สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน พิมกำลังเดินทางไป กกอก กำลังเดินทางไปกกอก ค่ะ ไปรำ เป็นหน้าที่ ช่วยเหลือ FC หลายคนเพราะว่าบางคนเขาก็ อยู่ไกลเนาะอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ต่างจังหวัดอะไรนี่ค่ะอยู่ไกลๆค่ะประมาณว่าอยู่ไกลแล้วก็ ไม่สามารถมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้เรา มาคุยกันอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะพิมพ์ก็ ฝากช่องทุกคนด้วยบางทีพิมพ์ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนค่ะคือแค่ไปบ้านลุงพลไปรำแล้วก็กลับเข้าบ้านทำงานในบ้าน มีงาน ส่วนตัวตัวเองก็ทำนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำงานบ้านด้วยอะไรประมาณนั้นทำธุรกิจตัวเองด้วย นิดๆหน่อยๆแล้วก็พักผ่อนอาจจะไม่ได้ลงคลิปมากมายอะไรประมาณนั้นนะคะ คือบางที อย่างพิมพ์ไปรำนะคะบางที ไปรำบ้านลุงพลมีคนหรือว่า FC หลายคนให้พิมพ์ติดต่อให้พิมพ์มารำให้อะไรประมาณนั้นให้พิมพ์ซื้อของถวายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย พิมพ์ก็ทำให้เต็มที่นะคะพิมพ์จะบอกว่าพิมพ์ทำให้เต็มที่ทำด้วยใจ บางทีอ่ะ เขาก็อยากเห็นถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ยนะพิมพ์ก็ไม่สามารถจะไปบอกให้ YouTube หรือว่าคนที่มาถ่ายเราอ่ะมาถ่าย สื่อออกไปได้เพราะว่าบางที เขามาเพื่อมาถ่ายลุงพลนะเขามาถ่ายลุงพลมาถ่ายป้าแตนมา ทำงานกับ เขาติดตามเขาเป็น FC ลุงพลเนาะแล้วทีนี้บางคนก็ไม่เข้าใจว่าอ้าวมาลำแล้วหนูทำไมไม่เห็นหรือว่าพี่พิมพ์ทำไมหนูไม่เห็นเขาถ่ายพี่พิมพ์อะไรอย่างเงี้ย คือพิมพ์ตั้งใจไปทำคือความตั้งใจคือเราตั้งใจอะเนาะตั้งใจเหมือนที่เราอะมีปัญหาแล้วเราทำแล้วเราตั้งใจ แล้วพิมพ์ทำให้ใครพิมพ์ก็ตั้งใจไม่ได้คิดแบบ นอกคิดในแบบไม่ไปทำ คือเราไปทำให้ทุกคน แต่ไม่สามารถที่จะไปบอกสื่อหรือว่าให้ YouTube ช่องนู้นช่องนี้มาถ่ายเราได้ บางทีเขาก็ติดภารกิจบางทีเขาก็ติดตามลุงพลเขาก็ มีภารกิจของเขาไม่ใช่ว่าเขาจะมาถ่ายแต่เราลำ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 อย่างเดียวอะไรประมาณนั้นเพราะว่าที่กกอกมันก็มีหลากหลายคน หลากหลายที่ท่องเที่ยวหลากหลายที่คนจะติดตามอะไรประมาณนั้นนะคะ ค่ะให้เชื่อใจสิ่งที่พิมพ์ทำทำด้วยใจสิ่งที่พิมพ์ทำทำดีที่สุด คืออายุพิมพ์ก็ไม่ใช่น้อยจะ60อัพแล้วนะคะแล้วก็ขับรถเนี่ยค่ะขับรถเที่ยวไปเที่ยวมาขับรถแบบ เราก็ นะมันเหนื่อย ไปกลับบางวันหนึ่งก็100 กว่าโลอย่างเงี้ยบางทีสองเที่ยวนะต้องมาซื้อของไหว้ของเซ่นคือประมาณ 4-5 โมงอย่างนี้ค่ะก็มี FC โทรไปคุณพิมพ์ไปซื้อนู่นนี่นั่นให้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วิ่งหัวฟูมาซื้อเพราะว่าอยู่ที่กกอกมันไม่มีที่ขายของเนาะมันก็ต้องเข้ามาอยู่ใน ตัวอำเภอเต่างอยเต่างอยไม่มีก็ลากมาที่สกลนครค่ะก็ต้องมาซื้อให้ คือทำด้วยใจนะคะอยากช่วยคือเรานึกถึงใจเขาใจเราอะเนาะนึกถึงเวลา เราลำบากอะไรประมาณนั้นเวลาเรา สุดน่ะคนเราอะ เวลามันมีความสุขอะมันไม่นึกถึงใครหรอกค่ะนึกถึงแต่ความสุข ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อยนักที่จะหลายคนที่จะนึกถึงคนอื่นเนาะช่วงที่มีความสุขอะมันน้อยแต่ว่า พอเราทุกข์แล้วเราเริ่มแบบ เริ่มนึกถึงนู่นนี่นั่นเริ่มนึกถึงพระถึงเจ้าอะเนาะตอนที่ช่วงมีไม่นึกถึงนะอันนี้ว่าตัวเองนะคะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นก็ไม่ได้นึกถึง คือทำบุญก็ทำไปอย่างนั้นแหละค่ะ ทำไปแบบลักษณะว่า ไปวัดแต่ไม่รู้จักศาสนาประมาณนั้นแหละ เขาทำบุญกับไปกับเขาใส่บาตรก็ใส่ไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไหว้ก็ไหว้เขากราบก็กราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้แค่ศีลห้า ประมาณนั้นล่ะ ไม่มุสาไม่ลักเล็กขโมยน้อยไม่ผิดผัวผิดเมียใครไม่พูดส่อเสียดไม่ดื่มสุรา สิ่งมึนเมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้ค่ะศีลห้ารู้ ถามว่าทำได้ทุกข้อไหมมันก็เป็นบางข้อเลยเนาะ มันก็เป็นบางข้อ บทบัญญัติเป็นบางข้อแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ อย่างว่าเนาะชีวิตคนเรามันไม่ได้ perfect พอตกทุกข์ตกระกำลำบากก็นึกถึงพระนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ค่ะ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึง สิ่งที่เราอยากกราบไหว้บูชาสิ่งไหนที่จะช่วยเราได้ก็ดิ้นรนขนขวายนะ สิ่งที่เราไม่เคยกราบไม่เคยไหว้สิ่งไหนที่เราไม่เคยขอ โอ้ยต้นไม้ไปขอก็จนอยากอายเพราะต้นไม้เลยอยากอาย ไปขอในต้นไม้ไปขอในนั่นก็อยากอายเทวดาในต้นไม้ผุนละไป ชีวิตเนาะเวลามันตกต่ำอ่ะ มันไปขอหมดละค่ะ ขอเทพไทยขอเทวดาขอนางฟ้า กรวดน้ำคว่ำขันก็โอ้ยต้นโพต้นไทรจนอยากอาย เทวดาอยู่ในต้นโพต้นไทร ท่านก็จะว่าอ้าวมาอีกแล้วมาขออีกแล้วอะไรประมาณนั้นน่ะเนาะ คนเรามันก็ขี้ขอเนาะ ก็ไม่ได้ไปขอมนุษย์ด้วยกันหรอกค่ะก็ขอแบบ หมดที่พึ่งแหละนะมันก็ไปตามเรื่องอะนะ ชีวิต ก็อยากจะให้ FC ที่แบบ มาให้พิมพ์ทำให้นะจงสบายใจค่ะพิมพ์ทำด้วยใจ ทำจริงๆ ช่วยจริงๆทุกคนไม่มีนอกไม่มีในหรอกค่ะให้มาเท่าไหร่ก็ ทำเท่านั้นบางคนก็บอกเหลือก็ให้คุณพิมพ์ยกให้คุณพิมพ์นะ บางคนก็บอกว่าซื้อในงบที่จริงอ่ะพิมพ์อยากให้แบบว่าใครช่วยใครอยากให้มาพี่พิมพ์งบเท่านี้นะอะไรนี้ไม่ต้องถามว่าเท่าไหร่หรอกค่ะหนูมีงบเท่านี้ก็ให้มาเท่านี้แล้วพี่ก็จะไปซื้อของไหว้ของเซ่นให้ คือบางทีให้ไปจุดธูปขออย่างเงี้ย พิมพ์ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราไปขอเฉยๆคือครั้งแรกที่พิมพ์ไปขอท่านน่ะ ในหูมันแว่วไงว่าขอมือได้มือก็เลยถือเอาผลไม้แล้วก็ ไปลำให้ท่านน่ะประมาณนั้นแหละที่พูดในสัมภาษณ์ของแดกเดอร์น่ะ แต่ว่ากับคนอื่นพิมพ์ไม่รู้แต่พูดถึงตัวเองแต่เวลาที่ว่าไหว้วานพิมพ์ให้พิมพ์ไปทำ พิมพ์ก็อยากให้ทุกคนแบบ มีน้ำใจกับท่านมั่ง100 200อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าให้ตัวพิมพ์หรอกบางทีพิมพ์รำไปอย่างเงี้ยไปทะเลอะทะล่าไปรำเลยมันก็เหมือนกลัวเข้าตัวเองอะไรประมาณนั้นนะในความรู้สึกของตัวเองนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น
ขอน้ำ
ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นนะคะเดี๋ยวน้ำไม่มีลูกมากับหลาน เดี๋ยวนั่งลงเดี๋ยวย่าซื้อให้ วันนี้หลานปิดเรียนก็เลยมากับหลานสาวเอาหลานสาวมาด้วย เดี๋ยวย่าแวะซื้อน้ำให้นั่งลงดีๆ บางสิ่งบางอย่างนะเราก็ เนาะ ชีวิต